ยังขี่มอไซค์วิววิวอยู่
ย้านวูบเนาะ
ข้อยย้านเลาล้มนะบ่แม่นหยังดอกคันล้มแล้วน็อกเลยเดะน้อย
ย้านวูบ ย้านวูบเนาะ
เกิดวินแล้วมันขับมอไซค์แล้วเกิดน็อกมาเฮ็ดจั่งใด
อืม
แต่ในความรู้สึกเลาเลามีแต่อยากตาย
จ้ะ อืม มีแต่อยากตาย
เลาอยากตายเลาอยากให้มันพ้นแล้วพ้นแล้วพู้นน่ะ
โอ้ มีแต่อยากตาย
มีแต่อยากตาย
อืม ที่ล่ะมาคิดเบิ่งแล้วเนาะ ผู้เพิ่นทุกข์ใจกว่าเราก็หลายแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เราส่ำนี้เราบ่ได้ทุกข์ใจ <chuckles> เราก็อยู่
เราก็อยู่ม่อม่อแม่แม่จั่งซี้ล่ะ
ม่อๆแม่ๆจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะ
บ่ได้อิหยังมากมายกับมัน
อืม สมพออยาก อยากหยุดก็หยุดไปพู้นน่ะ <chuckles> เออ แต่อยากหัวคือหยังนี่ล่ะ เงียบหลายหว่างสองสามมื้อ อ้อ มื้อวานนี้เอาข้าวมาขายผู้เฒ่าก่อนนะ ก็เลยมาเลย
บอกเขาอยู่อยู่เดะเป็นเที่ยวนี้ขอกินเที่ยวครั้งสุดท้ายเด้อ
อืม
อันใดพอเพลาลงก็เพลาลง
อันใด
ข้อยบอกเลาน่ะ
อืม
เฒ่าแล้วบ่มีผู้ใดเบิ่งเด้อ
เลากินเหล้าบ่
ประยุทธ์บ่กินเหล้ายาบ่สูบ
อืม
แต่ว่าเบียร์เลากินอยู่
อ๋อ
เบียร์นานนานเที่ยยามเป็นการเป็นงานกับลุงกับผู้ใดมาเอิ้นไปกินจั่งซี้ก็ไปเราบ่ว่าดอกอันนี้
อื มๆๆ อืม จ้ะ
แต่เหล้าเลาบ่กิน ยาเลาก็บ่สูบแหม
กินก็สิกินสังสรรค์เนาะ
เออก็อันนั้นก็ธรรมดาเราบ่ว่าดอก
ธรรมดา อืม
แต่ว่ากินนี่สิบ่ให้ลูกเห็น
ติ
เลาว่าคันเฮ็ดแบบนี้เลาบ่อยากให้ลูกเห็น
อืม ให้เกียรติเขา
แม่น น้องมุกยาก็บ่สูบเหล้าก็บ่กินนะ
จ้า นั่นล่ะดี
ว่าไอเดียตัวไปหาผู้บ่าวแบบนี้บ่ได้เด้อ
อืม
เที่ยวก็บ่เที่ยวเล่นก็บ่เล่น
มื้อนั้นมานำกันแม่นบ่
มา มานำกัน
เออ เห็นอยู่ หั้นบ่เห็นหน้าเขาคักดอก
คันเป็นบุญวาสนาต่อกันก็สิได้แต่งได้ขออยู่นั่นล่ะน้อย
เออ ธรรมดาล่ะ
ให้มันได้ทำงานนำคู่ก่อน
อืม เราก็บ่เอาเปรียบเขาดอก
บ่ บ่เปรียบ ก็ให้สมหน้าสมตาอยู่
อืม อืม
แต่ว่าตกลงกันก่อน ข้อยก็ลูกชาย
จ้า
ข้อยมีลูกชายเดียวต้องให้ลูกชายข้อยอยู่นี่
<chuckles> เออ
ลูกสาวเจ้าต้องมา <laughs>